อ๋อ
จากไหนคะที่เนี่ย
บ้านแฮด
บ้านแฮด
ขอนแก่น
ขอนแก่น โอเคอะ
อันนี้ก็มี มีแบบว่าบ้านพี่ที่รู้จักนะอยู่บ้านแฮด
อือฮึบ้านแฮด
ขอนแก่น บ้านแม่น้องออมนะ ไอ้จั่ว
หยิบออกมาก็ได้ ไม่ต้องแกะจดหมายรักทั่วไป
อืม
เอาออกมาให้มีดูทีละหนึ่งผืน
อันนี้ไม่น่าใช่
มา อันนี้เป็น มันเป็นผ้าทอเครื่องนะ มันไม่ใช่ผ้าทอมือนะคะ เป็นงานทอเครื่อง เนี่ยค่ะ เป็นทอเครื่องมา อันที่สอง เนี่ย เห็นไหม มันไม่ใช่ อ่ะ อันเนี้ยไหม แต่ว่าไหมเก่านะ เป็นไหมเก่า นะ อันนี้ก็ไหม อ่ะ มีสองผืนที่เป็นไหม อ่ะ อันนี้ก็ไหม อ่ะ สามผืน อันนี้ไม่ใช่ ทอเครื่อง อืม อันนี้มันเป็นผ้าแบบพิมพ์ลาย อืม ไม่ได้ใช้ ผ้าอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลย อ่ะ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ส่งกลับคืน ใส่ถุงเอาไว้เลย เนี่ย อันนี้น่าจะได้ส่งกลับคืน เนี่ย อันนี้ด้วย แล้วก็นับที่ใช้ได้อะกี่ผืน
สี่
สี่ผืนใช่ไหม นับให้ดูทีละผืน
เนี่ย
อ่ะ ผืนที่หนึ่ง ผืนที่สอง อ่ะ ผืนที่สาม อ่ะ ผืนที่สี่ โอเค สี่ผืนนะ ใช้ได้สี่ผืน
โอเค
เรียบร้อย ชื่อ ชื่อเฟซอะไร เดี๋ยวติดต่อกลับ
วีรยุทธ์
โอเค